โอ้หมาน่ารักมาก โอ้โหตัวใหญ่มากแต่วีเดินใกล้ไม่กล้าเดินนะวีกลัว หมาน่ารักจัง คนกลัวหมาเนาะ เพราะว่ามีเหตุการณ์กับหมาเยอะนะ ตอนเด็กๆนะมีเหตุการณ์กับหมาเยอะก็เลยกลัว ตรงนี้จะเป็นดอกแคนะคะเป็นสวนหย่อมสวนหย่อมดาวคะนองนะคะ สวนหย่อมดาวคะนอง <laughs> คุณย่า <laughs> หมาตัวใหญ่มาก ตามสบายนะคะคุณย่า ตามสบายเด้อวีก็จะพาเดินเดินเดินนี่จุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินดาวคะนองนี่คือคลองดาวคะนองนะคะอู้ปลาบ่อนปลาบ่อนพี่น้องตัวใหญ่ๆ เนี่ยปลาหมอคางดำไหมเนี่ยสวัสดีฮักคอยแน่ สวัสดีครับ นี่นะคะ เนี่ยใช่ปลาหมอคางดำไหมอ่ะ เยอะมากนะคะ โอ้ยเขาพาหมามาเดินเล่นตรงนี้ เราจะไปถ่ายหมาเขานะคะทุกคน เราไม่มีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองนะเราจะไปถ่ายหมาเขา สวัสดีฮะใครแน่ มาซิดเบสมาซิดเบส <laughs> มาซิดเบสฮะคอยแน่มาซิดเบสเร็ว คุณย่าพาดูสวัสดีครับสวัสดีแทนคุณย่านะคะคุณย่าเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ ถ้าวีเข้าห้องใครนะคะวีจะไปแอบนะคะวีก็ไม่ลงเนาะ วีก็ไปจอบให้นะคะให้กำลังใจนะ เกรงใจเพื่อนๆนะคะตามสบายเลยเด้อทุกคน ใครว่างใครไม่ว่างก็ตามสบายเลย <laughs> เราก็เกรงใจเพื่อนๆนะ เมื่อวานก็ไม่ขึ้นไลฟ์นะเพราะว่าวันนั้นงานเร่งเนาะงานเร่งแล้วไม่ได้ไปบ้านเพื่อนนะเมื่อวานนี้ เมื่อวานก็เลย หาเวลาไปบ้านเพื่อนนะคะ พอเราลงไปเนาะเพื่อนก็ทักเราเราไม่ทักเขาก็จะเสียมารยาทนะคะเราก็เลยต้องไม่ขึ้นนะคะเราก็เลยไม่ลงนะคะ ไปจอบอยู่ทุกคนนะ เนี่ยดูสิดูสิ ใช่แล้วแหละปลาหมอคางดำขยายพันธุ์ไวมากนะ5-6 เดือนที่แล้ววีมายังไม่เยอะนะวีก็ยังสงสัยนะว่าปลาอะไรว่าทำไมเยอะจัง เมื่อปลาหมอธรรมดานะเขาไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นคางดำ ขอตัว ขอสองตัวน้องคิวสวัสดีน้องคิวเมื่อวานพี่ไปจอดนะน้องคิวอยากลงไปแซวอยู่นะ อยากลงไปแซว แต่ว่าลงไม่ได้เนาะ คิดถึง คิดถึงน้องคิวคิดถึงมาก เนี่ยปลาหมอคางดำน้องคิว สองโตอิ่มบ่นี่ทอดกรอบแซ่บๆได้เมื่อนั้น <laughs> เมื่อนั้นเห็นเขาขายเนาะเขาขายจานละ40มีตั้งหลายน่าจะเป็นปลาหมอคางดำนะ มาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะป้าน้องขอบคุณค่ะ บ้านที่วีเคยไปวีก็ไปจอบนะคะ อย่างบ้านของไม่เคยฮักค่อยแน่วีก็ไปจอบนะพากันไปดูจะพาเขาไปดูสาวนะคะ แต่ไม่ได้ดูนะวันหยุดสาวไม่มานะคะ เมื่อก่อนเขาบอกว่ามีมาเป็นคู่เป็นคู่ แต่ตอนหลังนี่ไม่เห็นนะคะวันนั้นไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเขา ไปเที่ยวที่อื่นมั้ง <laughs> สวัสดีค่ะป้านงสวัสดีค่ะ ตลาดไทยตอนนี้ป้านงถึงตลาดไทยป้านงวีก็ไปจอดอยู่เด้อ ประมาณ15 นาทีนะคะวีเร่งงานวีก็ออกมานะคะ ไปแว้นให้กำลังใจเพื่อนนะคะ ไปกดใจก็ไปนั่งเฝ้าอยู่ข้างบนนะคะ ของน้องคิวไปตั้งแต่แรกเลยน้องคิวเอ้ย อ้าวพี่วีหันมาดูปลาหมอคางดำเหรอใช่ใช่ภาคน้องภาคสวัสดีครับ ดูปลาหมอคางดำวันนี้ออกมาข้างนอกไงมาออกกำลังกายนะคะ ทุกคน เรารู้สึกว่าหัวใจเรามันไม่ปกตินะเราก็เลยมาออกกำลังกายนะ <laughs> ซึ่งมันรู้สึกอาการมานานแล้วนะ พี่วีจอดนะคะ เตรียมพาถังไปหาหมอก่อน ตามสบายเลยน้องคิวตามสบายนะคะ เราก็เลย มาเดินออกกำลังกายนะคะให้หัวใจสูบฉีดนี่ทุกคน เรือมาเรือมาบรรยากาศสวยๆเราจะ capture นะคะ นี่ ลงเรือน้อยลอยวน200 ตัว <laughs> ไปจากปานงนะ นี่ เราจะทำไฮไลท์ไว้นะคะ